ตามาชำเลืองดูโลกเกิดมาเป็นทารกสามัญชนธรรมดาหากินกันจนหนังหน้าเหี่ยวกว่าจะได้ขบเคี้ยวก็ย่างไว้ชราฟันฟางจนจะหักหมดปากตามัวจนจะมองไม่เห็นริ้วรอยของความลำเค็นดูที่เส้นเอ็นปูดโต หนึ่งถึงคนเฒ่าคนแก่มาครั้งเป็นพ่อแม่ยังเลี้ยงดูลูกน้อยอดออมมัละนิดละหน่อยเก็บสิบเป็นร้อยส่งลูกน้อยเล่าเรียนหวังเพียงเพื่อลูกๆเติบโตได้เป็นผู้มีการศึกษาคนทางในปลายภาคน,นาเป็นเจ้าคนนายคน